ไม่มีรายชื่อนะ
หืม
แต่ว่ามีใบนัดวันที่ ยี่สิบสองให้ท่านไปได้นะคะ
อะไรกันนี่ พอจะทำคลิปหน่อย
รายชื่อที่หมอประกาศนี้จะเป็นรายชื่อจากโรงพยาบาลนะคะที่ให้มาอาจจะมีตกหล่นนะคะ
เสียงตามสายประชาสัมพันธ์เลย เรื่องอะไรเนี่ย
หากท่านมีนัดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะคะก็ไปที่เขียนว่าเจาะเลือดนะคะ
วัคซีนเหรอ
มีชื่อภาษาอังกฤษเหล่านั้นนี่ก็แปลว่าท่านเจาะเลือดนะคะ
โน่นโน่น
หากเป็นช่องว่างก็ไม่ต้องเจาะนะคะ
เสียงตามสาย
แต่ว่าไปตามนั้นนะคะ หากผู้สูงอายุท่านใดไปไม่ได้ก็ให้อสมวัดความดันนะคะ ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ญาติรับยาแทนนะคะ แจ้งนะคะพรุ่งนี้วัดหน้านะคะงดให้บริการหนึ่งวันนะคะ เนื่องจากวัคซีนยังมาไม่ถึงนะคะเนื่องจากวันนี้นะคะผู้ให้บริการเยอะนะคะ อาจจะเลื่อนเป็นวันพุธพฤหัสศุกร์เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์อีกที
อ่ะจบแล้วครับเพื่อนๆเสียงตามสาย อ้าวสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้มาต่างจังหวัด วันนี้เราจะมาทำอะไรดูดู นี่แคเตี้ย ผมจะเอาแคเตี้ยมาปลูก นี่ โอ้ยดูดูต้นนี้ กำลังออกดอกเลย จะเป็นละ มาปลูกแคเตี้ยกันดีกว่า เดี๋ยวสิ นี่ตอนนี้ก็กำลังเป็น เดี๋ยวไปลงดินกัน ไปตามไปดูกัน ก็ได้มาทั้งหมดแปดต้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลงสักที โอ้ ดูสิ จะ มีดอกให้เราได้เก็บกินไหม ผมชอบนะแคเตี้ย ต้นมันเตี้ยดี ไม่ต้องสูงมาก ซื้อมาก็ เท่าไหร่อ่ะ สามต้นห้าสิบบาทแพงไหม อืมกำลังเป็นเลย <laughs> เห็นไหม เอ้า มีอะไรมาขายอีกแล้ว มามาขุดหลุมกัน ดินแข็งแข็งแข็งมากๆเลยอ่ะ ขุดหลุม จะได้พุงยุบ หลังจากขุดหลุมไปแล้ว มาลงต้นแรกกันเลยดีกว่า อือหือ ขอให้โตไวๆนะลูก พ่อจะได้กิน มีการอธิษฐานอย่างนี้ด้วย กินแข็งมากๆ โอ้ลาก แน่นเลย อากาศเย็นเย็นนะ ต่างจังหวัดเรา ไม่ไหว เย็นมาก รีบลงรีบลง ดินแข็งมากๆรากมันจะแทงลงไปได้ไหมเนี่ย ปลูกไว้ก่อน เนี่ยมาดู นี่ ผมปลูกไปละ สามต้นแล้วนะ มีทั้งหมดแปดต้น ขุดดินแข็งแข็ง อ่ะมาต่อกัน นี่อะไรเนี่ย เม็ดอะไร โอ้เม็ด ผักแมงลักแน่เลยเนี่ย ดูบรรยากาศเย็นๆไปด้วย กี่โมงวะเนี่ย อ้าวเน่ เพื่อไม่ให้การเสียเป็นการเสียเวลา แล้วก็รีบทำ ใกล้เสร็จแล้ว อื้อหือ โตไวๆนะ กระโดดข้ามเฉยเลย ไปเรื่อยอะเราทำคลิป ใกล้เสร็จแล้ว แล้วแล้วแล้วอากาศมันเย็น ถอนหญ้าไปด้วย อืม เหลือกี่ต้นเนี่ยสองต้นเนี่ย สองต้นขุดตรงตรงนั้น อือ ดูมะเขือพวงกัน เขือพวงก็น่ากินนะ เออ โอ้ยตาลายจะล้ม เอานะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ ปลูกแคเตี้ย เพลินๆตั้งใจมาจากกรุงเทพมาปลูกแคที่อยุธยาเดี๋ยวซิเนี่ยบรรยากาศ สำหรับคนที่อยากให้ผมรีวิวไอ้บ้านโบราณ นี่นะ ให้ดูแล้วนะ มี เอฟ ซี ที่เขาขอมาเม้นมาบอกอยากดูบ้านโบราณจัดให้แล้วนะ นี่ไง เท่ไหมบ้านโบราณ <laughs> สุดยอด เดี๋ยว ผมรีบลงก่อนเหลืออีกสองต้นขุดดินมันแข็งมาก ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน